ความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจ การสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆผ่อนลมหายใจออกมายาวๆสัมผัสของลมหายใจที่กระทบปลายจมูกก็จะมีความรู้สึกรับรู้ที่ชัดเจน ให้เราพยายามสร้างความรู้สึกตรงนี้แหละให้ต่อเนื่อง ถ้าความรู้สึกพลั้งเผลอไปเราก็พยายามสร้างขึ้นมาใหม่พลั้งเผลอเราก็สร้างขึ้นมาใหม่ ก็จะเกิดความเคยชิน แต่คนส่วนมากก็จะไม่ค่อยจะได้สร้างกัน คิดก็คิดไปเลยทำก็ทำไปเลย จิตก็เลยเกิดส่งออกไปข้างนอกอยู่ตลอดเวลาบางทีความคิดก็ผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิตจิตกับความคิดเขาร่วมกันไป เราเลยรู้อยู่เพียงแค่ว่าเราคิด มันหลงอยู่ในความรู้ตรงนั้นอยู่ ถ้าเรามาสร้างความรู้สึกบ่อยๆเราก็จะเข้าใจในเรื่องการเกิดการดับของจิตเข้าใจในเรื่องการเกิดการดับของความคิดที่ผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิตทุกคนก็มีใจที่ฝักใฝ่ในบุญในกุศล อยากจะสร้างบุญสร้างกุศลกันทุกคนทุกคนก็มีจิตที่โน้มเข้ามา เพื่อที่จะสร้างอานิสงส์สร้างบารมีให้มีให้เกิดขึ้น พวกเราได้สร้างบุญตลอดเวลา ได้ทำบุญอยู่ตลอดเวลา โอกาสก็เปิดให้ ทางด้านสมมุติก็ไม่ได้ลำบากเท่าไหร่ ก็มีโอกาสเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยเชื่อมั่นในบุญในบาป ในความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ผ่านกาลผ่านเวลาผ่านทุกข์ผ่านสุขมามากต่อมาก ทีนี้เราก็พยายามมาเจริญสติเข้าไปทำจิตของเราให้สะอาดให้บริสุทธิ์ เราไม่ได้ทำด้วยอารมณ์ทำด้วยอำนาจของกิเลส ให้ทำด้วยสติทำด้วยปัญญาหาเหตุหาผลรู้เหตุรู้ผล สักวันหนึ่งเราก็จะมองเห็นทางทะลุปุบลง การควบคุมจิตเราควบคุมได้ระดับไหนบ้างระดับภายในตั้งแต่ยังไม่เกิด ถึงระดับก่อตัวแล้วเกิดแล้ว ควบคุมไม่ให้แสดงออกทางกาย หรือว่าจะแสดงออกทางวาจาเราก็รู้จักดับรู้จักควบคุมเป็นชั้นๆลึกลงไปก็ควบคุมตั้งแต่ความคิดควบคุมอารมณ์ที่ก่อเกิดขึ้นที่จิตของตัวเราเอง ทำบ่อยๆควบคุมบ่อยๆแล้วก็หัดสังเกตหัดวิเคราะห์รู้เห็นตามความเป็นจริงจิตก็จะปล่อยก็จะวางได้เร็วได้ไวขึ้น เพียงแค่พวกเราทำไม่ค่อยจะต่อเนื่องกันเท่านั้นเองบางคนบางท่านจิตก็สงบดี แต่ขาดสติเข้าไปวิเคราะห์ก็เปรียบเสมือนกับเรือที่ไม่มีคนขับก็ลอยเฟ้งคว้างลอยไปที่โน่นบ้างที่นี่บ้างลอยไปชนอันนั้นบ้างชนอันนี้บ้าง อยากได้สิ่งนั้นบ้างอยากได้สิ่งนี้บ้าง แต่จิตไม่ยึดก็มีเขาไปด้วยความทะเยอทะยานอยาก แต่ความยึดมั่นถือมั่นไม่มีก็มี นี่แหละถ้าเรารู้จักวิเคราะห์จะเอาจะมีจะเป็นก็เอามาด้วยสติเอามาด้วยปัญญา ทำด้วยสติทำด้วยปัญญาจิตนี้ก็แปลกถ้าไม่ได้ฝึกหัดปฏิบัติเขาก็จะส่งออกไปภายนอกอยู่อย่างนั้น ทั้งส่งออกไปภายนอกทั้งหลงด้วยทั้งยึดด้วย ถ้าเรามาเจริญสติ เพียงแค่คำว่าความระลึกรู้ตัวเราก็ต้องพยายามสร้างขึ้นมาเสียก่อน สร้างขึ้นมาบ่อยๆพลั้งเผลอก็สร้างขึ้นมาบ่อยๆทำความเข้าใจกับนิวรณ์ธรรมต่างๆซึ่งเป็นเครื่องกั้นจิตของเราไม่ให้รับความสงบ จิตของเรามีความกำหนัดเรื่อง ราคะรูปรสกลิ่นเสียงเราก็รู้จักดับรู้จักควบคุมเสียรู้จักละเสีย จิตของเรามีความอาฆาตพยาบาทให้ใครเราก็พยายามอโหสิกรรม ให้อภัยทานมองโลกในทางที่ดีคิดดี ความระลึกรู้ถึงตัวของเราพลั้งเผลอเราก็พยายามสร้างขึ้นมาใหม่สร้างขึ้นมาบ่อยๆจิตของเรามีความฟุ้งซ่านไม่ว่าเรื่องไหนก็ช่างเราก็พยายามดับพยายามละจิตของเรามีความลังเลสงสัยในสิ่งต่างๆเราก็พยายามดับ ทำหน้าที่ของเราให้ดี ทำหน้าที่ทางสมมุติให้ดีด้วย นี่สมมุติความเป็นอยู่ภายนอกเราก็ต้องพยายามทำให้ดีถ้าปากท้องของเรายังมีความหิวโหยอยู่มันก็ยากที่จะเข้าไปประพฤติปฏิบัติจิตได้ ถ้ายังอันโน้นก็ยังไม่เรียบร้อยอันนี้ก็ยังไม่เรียบร้อย เราต้องพยายามทำให้เรียบร้อยเสีย มีความพอใจยินดีในสิ่งที่เรามีในสิ่งที่เราเป็น แล้วก็หมั่นสนใจแก้ไขอยู่ปัจจุบันให้ดี ส่วนภายในซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมเรารู้ไม่ทันเราก็รู้จักดับรู้จักควบคุม แก้ไขได้ทั้งภายนอกทั้งภายในวิมุตติกับสมมุติเขาก็อยู่ร่วมกันนั่นแหละ ไม่ได้หนีไปไหนโลกธรรมกับโลกก็อยู่ด้วยกัน เพียงแค่เราทำความเข้าใจให้ถูกต้องเสีย เราก็จะอยู่ดีมีความสุขได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามพากันทำ อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย เราต้องหมั่นวิเคราะห์ดูตัวเราแต่ละวันแต่ละวันนี้จิตมันเกิดอยู่ตลอดนั่นแหละความคิดก็มาปรุงแต่งจิตอยู่นั่นแหละ เราพยายามสร้างตัวรู้ตัวใหม่เข้าไปสังเกตดูรู้ไม่ทันเราก็พยายามดับเขาไม่เกิดก็รู้ความปกติเอาไว้ ถ้ากำลังสติของเรามีมากสักวันหนึ่งเราก็จะสังเกตเห็นตั้งแต่เขาอาการเขาเริ่มเกิดเขาเริ่มก่อตัว ทำความเข้าใจกับภาษาธรรมภาษาธรรมภาษาโลกภาษาธรรมที่ท่านเรียกว่าสักแต่ว่าดูสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าฟัง ตาก็ทำหน้าที่ดูเราก็ห้ามตาไม่ได้ หูทำหน้าที่ฟังเราก็ห้ามหูไม่ได้ เราก็ต้องทำความเข้าใจเขาเสีย เวลาตากระทบรูปนั่นแหละเขาเรียกว่าสัมผัสเรียกว่าสักแต่ว่าดู เราก็พยายามรู้จิตของเราเวลาตากระทบรูปจิตของเราเกิดกิเลสไหม เกิดความโลภไหมเกิดความยินดีไหมยินร้ายไหมผลักไสไหมดึงเข้ามาไหม เราพยายามหมั่นตรวจสอบตัวเราตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมา พอตื่นขึ้นมาปุ๊บเราก็ตรวจสอบเราแก้ไขเราเหตุการณ์จากข้างนอกมาทำให้จิตของเราเกิดหรือว่าเกิดขึ้นจากภายในโดยตรง เราก็รู้จัก หาเหตุหาผลแก้ไขตัวเราเองตลอดเวลา บุคคลเช่นนี้แหละจะเป็นบุคคลที่ได้เข้าวัดเป็นบุคคลที่ได้ฟังธรรมะของพระพุทธองค์ตลอดเวลา รูปรสกลิ่นเสียงก็จะเป็นอาจารย์สอนธรรมะให้เรา สติก็จะคอยตรวจสอบจิตเราตลอดเวลาไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนเลย แสวงหาอยู่ในกายของเรานี่แหละ หาความเป็นกลางหาความว่างนั่นแหละคือความถูกต้องความว่างนั้นแหละคือเครื่องอยู่ของจิต เวลาจิตไม่มีความโลภความโกรธจิตไม่มีความทะเยอทะยานอยากเขาก็นิ่ง เขาก็โล่งเขาก็โปร่งเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นทาสของกิเลสเป็นทาสของอารมณ์ แต่เราขาดสติเข้าไปวิเคราะห์ดูเท่านั้นเอง พยายามหมั่นสร้างอานิสงส์สร้างบารมีให้มีให้เกิดขึ้นในกายในใจของเราตลอดเวลา ศรัทธาของเราตั้งมั่นหรือไม่สติปัญญาต้องรู้แจ้งเห็นจริงด้วยไม่ใช่ว่าศรัทธาแบบไม่รู้ความหมาย ศรัทธาแล้วก็ประพฤติปฏิบัติให้รู้แจ้งเห็นจริง พระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องอัตตาสอนเรื่องอนัตตาคำว่าอัตตาอะไรคืออัตตาอะไรคืออนัตตา สอนเรื่องทุกข์สอนเรื่องดับทุกข์อะไรคือทุกข์อะไรคือสาเหตุแห่งทุกข์ ทุกข์อยู่ในระดับไหนระดับของสมมุติระดับของวิมุตติ ทุกข์ภายนอกทุกข์ภายใน อะไรคือรูปธรรมอะไรคือนามธรรมเราต้องพยายามหมั่นวิเคราะห์หมั่นค้นคว้าถ้าเราไม่วิเคราะห์ตัวเราก็ไม่มีใครที่จะวิเคราะห์ให้เราได้เลยนอกจากตัวของเราเอง เวลาทุกลมหายใจมีค่ามีประโยชน์อย่าปล่อยวันเวลาทิ้งเสียดายเวลา เราเกิดมาเราก็หายใจอยู่แล้วตั้งแต่เกิดนั่นแหละเกิดจากท้องแม่มาก็หายใจแล้ว มันก็มีการหายใจมาตลอดจนกระทั่งทุกวันนี้หยุดไม่ได้หยุดก็ตายลมหายใจเข้าไม่ออกก็ตายหายใจออกไม่เข้าก็ตาย ก็เป็นธรรมชาติเพียงแค่เรามาสร้างความรู้ตัวกับธรรมชาติตรงนี้ กายของเราก็เปลี่ยนสภาพจากเด็กโตขึ้นมาเรื่อยๆจนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผ่านกาลผ่านเวลาผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านอุปสรรคต่างๆผ่านทุกข์ผ่านสุขมามากต่อมาก มีความรับผิดชอบอะไรผิดถูกชั่วดีก็รู้จักรับผิดชอบรู้จักหน้าที่ อันนี้เป็นการปฏิบัติอยู่ในระดับหนึ่งอย่าว่าเราไม่ได้ปฏิบัติทุกคนปฏิบัติถึงไม่ได้ปฏิบัติก็เป็นการปฏิบัติอยู่ในตัว รู้จักหน้าที่รู้จักรับผิดชอบมีความเสียสละมีความอดทน ผ่านกาลผ่านเวลา แต่การเจริญสติเข้าไปดูแลจิตควบคุมจิตแยกรูปแยกนามตรงนี้เองที่ยังไม่ค่อยจะได้ศึกษากัน ถึงศึกษาก็ศึกษากันไม่ได้ตลอด ก็ต้องพยายามถ้าอยากจะให้ได้ตลอดก็ต้องพยายามสร้างความระลึกรู้ตัวรู้เจริญสติให้มากๆให้ได้ทุกอิริยาบถ การเจริญสติเข้าไปควบคุมจิตทำความเข้าใจกับจิตแล้วก็รู้จักสร้างบารมีจิตของเรามีความตระหนี่เหนียวแน่นเราก็พยายามละความตระหนี่เหนียวแน่นโดยการบริจาคโดยการให้ เรามีความเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่โกหกตัวเอง แก้ไขตัวเองไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นมีสัจจะกับตัวเราเอง มีพรหมวิหารมีความเมตตามีความกตัญญูกตเวที รู้จัก บุญคุณของพ่อของแม่ของพี่ของน้อง ให้อภัยทานอโหสิกรรมซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลา สักวันหนึ่งเราก็จะถึงจุดหมายปลายทางกันพยายามกันนะอย่าพากันปล่อยโอกาสทิ้งอย่าปล่อยเวลาทิ้ง แม้ตั้งแต่เรื่องของการหายใจเข้าออกเราก็พยายามศึกษาให้เป็นธรรมชาติให้ต่อเนื่อง เพียงแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆนั่นแหละเรามองข้าม เรื่องอยู่เรื่องกินก็เหมือนกันก่อนที่จะกินก่อนที่จะรับประทานอาหาร เราก็ต้องดูเสียก่อนว่ากายของเราหิวหรือไม่จิตของเราเกิดความอยากไหมถ้าเกิดความอยากเราก็ควบคุมความอยาก ให้หายอยากเสียก่อนเอาค่อยทาน แล้วก็ความเป็นระเบียบภายนอกด้วยเราก็ต้องหัดพยายามสร้างความเป็นระเบียบให้มีให้เกิดขึ้น อยู่ตลอดเวลาทั้งภายนอกภายในสักวันหนึ่งเราก็จะเข้าใจในชีวิตของเรา